ไม่โดนไม่โดนบอกว่าสี่คน ตอนเพลงนี้ตอนเพลงนี้ ฟัง ได้ฟังไหม
ร้อนอย่าใจร้อนอย่าใจร้อนอย่าใจร้อนมึงโฮงนี้ไว้มึงโฮงนี้ไว้
ฟังเลยจีจะไปลองให้ตอนนี้ฟัง
ได้ไหนนะวะ
ฟัง
แลมโบมันแลมโบมันแลมโบมัน
เล่นตาม
มันพี่ขาวพี่ขาวมัน ไอ้โบโทษโบ
มีแก๊งไหม ไอ้สัตว์ อย่าให้กูเจอ กูจะเล่นแม่งให้นะ เลือกอันนี้นะ ปากไม่สิ้นอีกนานเลย
โอ้เงินพันเดียวไอ้เหี้ยห้องประมาณ
ยิงฟรี หารถลุงหารถลุง
ทีสิบทีสิบมันทีสิบมันไอ้กูนี่กูนี่กูนี่กู
ถอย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 
ได้
ใครอยู่บนร้านอ่ะ พี่ทำอะไรอ่ะอ๋อ
ซ้อมซ้อมซ้อม
ใครไม่เกี่ยวไม่อยากออกไป
ใจเย็นพี่ใจเย็น
เฮ้ยนี่กูข่าวนี้เสื้อดำเอาลายมงคลพอเสื้อดำอ่ะเสื้อดำอ่ะ
บิลายิงแล้วบิลายิงแล้วบิลา
เป่าเลยถ้าแตกว่ะ โอ้ย ไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยต้องไปปัดนาโนก่อน แหลกชิบหายไอ้เหี้ย ก่อนนาโนไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาเลยไหม เอาเลยไหม
ซ้ายมันจะบ้านเราอะมีแต่มันวะ พี่จะบาซ่อมผมซ่อมนะ
เงินแดง200ข้าว15 จาน แล้วก็เงิน20,000 กว่าแบ่งปะ เลขอะไร15 จานเก็บไปดิ เอาไปเก็บเลยเลขอะไรเลขอ่ะ
ต้องหาจังหวะเล่นว่ะรถมันเยอะมากเลยอะ ไปซ่อมไปซ่อม
แบ่งกันคนละหมื่น
โอ้ยเฮียเพื่อนเบียดอีกไม่เป็นไร
ความจริงอ่ะเราค่อยแบ่งกันทีเดียวนะไม่แต่ว่ารอบนี้ไม่เป็นไร แต่กูไม่เอานะเอาแค่เอาได้ไม่เอาเอาไปเก็บ
หัวเข้าหัว
เฮ้ยมันวิ่งนะ
อะไรโอ้เมื่อกี้มีเงินเป็นแสนนะ
มันลงแล้วมันลงแล้ว
โดนใบอะไรครับเอ้ยมึงถามที่ใบปลิวหรือเปล่าอะไรนะ อะไรเอาอะไร
เพื่อนชนกูถึงว่ามัน
ไม่มีเมื่อวานนี้จะเป็นแสนแต่เมื่อกี้มีเงินเป็นแสนที่มันวิ่งอ่ะคุณมีแต่คนมีเงิน
ผ่านซ่อมผ่านซ่อมผ่านซ่อม
หลักแสนแล้วก็ยังโพอยู่อ่ะเข้าใจป่ะพวกมีหลักแสนแล้วยังโพอยู่ เฮ้ยไปเก็บรถดิเบิกรถเนี่ยข้างหลังเนี่ย แล้วไปที่เดิมต่อไปรื้อก่อน และได้มรกตสีน้ำเงินสีนี่มาไอเวทอันนี้อะไรกี่บาทไอแฟงเลขอะไรนะ8แล้วนะ อันนี้กี่บาทวะอะไรกี่บาทวะเนี่ยได้ทอง กี่อันวะชุดหนึ่ง
อุ้ยเฮียมันนี่ว่าไอสัตว์ โทษโทษโทษ
แล้ว ชุดน่ะชุดหนึ่งอ่ะเท่ากับเท่าไหร่10,000ต่อหนึ่งนะ เลขสี่กับ คือแบบ อ้าวรถกูหายไปไหนวะ เฮ้ยกูเข้าดิ กูเข้า หนึ่ง เอา เป็นไร
ช่วยมันอีกแก เพื่อนมา ช่วยมันอีกแกฮะไอ้ควายมีเนมนะแต่เนมมึงชื่ออะไรวะไอ้เหี้ยเนมมึงคืออะไรโง่ไม่รู้ไอ้พวกไอ้
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เอาต่อไปต่อไปมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเฟียขึ้นมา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 
ขึ้นมาขึ้น
ขึ้นมา
หลุยรถข้างๆ ไอ้เหี้ยหลงมาสั่งใกล้ๆกูดีเมื่อกี้
มาขึ้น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 มา
ขึ้นมากูไอ้หลุยไปเล่น
อ๋อโอเคได้ เดี๋ยวจับมาแปดนะผมจับมาแปดนะ
คันไหนก็ได้คันไหนก็ได้
ไม่มีอาการด้วย ยังเก็บไม่หมดเลยเมื่อกี้ได้10 กว่าลีมา40 อัน
เสือ
พี่
เวทขึ้นมาพี่
เอาพัดพูดดิ ว่า
คุยหน่อย
โอ้ยยังไม่โดนแหลกไหวเฮียโคตรแหลกเลยเฮีย ภาพกูแบบโอ้โหโคตรแหลกเลยอะ ตรงเนี้ย
ว่ามันแจ้งตำรวจมาไม่รู้
กูเอาเฮีย
ขโมยนะต้นคันหนึ่ง ต้นคันหนึ่ง ชัวร์นะชัวร์นะชัวร์นะ
โอ้ยไฟเนี่ย ซ้ำก่อนนะมึงไอ้เหี้ย โอ้โหเหี้ยกล่องซ่อมหมดไอ้สัตว์ ต้องไปอยู่ในไฟแล้ววะกล่องซ่อมหมด
เออก็ให้คน ของให้คนในแก๊งเพราะมันเยอะ ขายแก๊งไหน ช่างมันเถอะ ทำอะไรได้ คนในแก๊งเรา
โอ้ยเหี้ยมันจะมัน
ไม่
เราไปไหนวะ
มาลงกูก่อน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 ตั้งสติตั้งสติ
โอ้ซวยเหี้ย
เอาไป29ไม่ถ้าเราไม่ให้อ่ะสุดท้ายเราไปตายมันเอาหมดตัวนะมีค่าเท่ากันถูกไหมล่ะ
เรากูพังซวยละ
เก็บในตู้ไม่ได้อาหารเก็บในตู้ไม่ได้
สวยละกู
เออพักก็ใจเย็นดี เดี๋ยวข้าว15 จานอ่ะ
สวยละรถกูพังไอ้เหี้ยกล่องซ่อมหมดอีก
หน้ากุ้งนะกุ้งล็อบสเตอร์ชีส เอาใช้กุ้งมาเอามาคืนมา
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โหสวยละกู
ล่วงมาเล่นหน่อยมาเล่นหน่อยมันมีกล่องซ่อมเลย
กล่องของใต้ห้องรถก่อนไหมข้าว15
อุ้ย
จาน
อุโมงค์ข้างกลุ่มใหญ่เนี่ยพี่ตรงมาเลย อุโมงค์เลยพี่ในอุโมงค์เลยในอุโมงค์ตึกหลุงอ่ะพี่
บ้านมัน
ไม่ได้แล้ว
ต่อหรอ เดี๋ยว
<laughs>
10 จานเท่ากับ20,000โบโบ กินอะไรวะ
ไปมาช่วยหน่อยดิมาช่วยมาช่วยตรงนี้หน่อย
เพราะซุนมันอยากเป็นพระเอกเหรอวะ
กูกระพริบกู
อยากเล่นกับมันสักตัวนึง ก็ไม่ต้องออกคนด้วย มันปล่อยให้เราเปิดหาเลย เฮ้ย ข้างหลังข้างหลังเอาไหมครับพี่โด
พี่หลงแทกไว้พี่หลงแทกไว้ตามพี่หลงไปตามพี่หลง
อะไรมีแค่ข้าวนะ15 จานเอง ไม่ได้อิงขนาดนั้น
ไปเล่นคนนี้เล่นคนนี้
สวยครับ
เป็นโซนทำ ไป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 ที่เดิมไปที่เดิมไปที่เดิมไปเลยที่เดิมที่เดิมที่เดิม
ไฟนี้มันเล่นไม่ได้เลยว่ะเฮีย
ไม่อุ้มข้านสมมติมันหนีในน้ำอุ้มไปจกในไอ้มันจกในน้ำไม่ได้ถูกป่ะต้องจกบนบกถูกป่ะ แล้วอุ้มมันออกไปทางทะเลก่อนแล้วค่อยอุ้มมาจกข้างในบกข้าง ถ้าโดนเกมแล้วอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปรับนะ ช่วยกัน
ใจเย็นครับไม่รำกันครับไม่รำกันครับ เอาละผมเปิดเพลงให้หายร้อนก่อนเนาะ ใจเย็นนะพี่ฟังเพลงก่อนนะครับพี่ เฮ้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 ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับ เฮ้ย
พี่ผมหนึ่งนะพี่จอนนะผมบวกหนึ่งด้วยบวกหนึ่งด้วย
ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับ
รู้เรื่องรู้เรื่องผมไปเปลี่ยนวอร์ดนะ เดี๋ยวผมเอาศพไปให้กลุ่มใหญ่นะพี่
ไปเลยพลาด
พี่เช็ครถทุกคันนะบอกมันนะเพื่อนเราอ่ะ พี่กลุ่มใหญ่เราอยู่ไหนอ่ะ หากลุ่มใหญ่ไม่เจอพี่
เชียร์ไฟแพ้เชียร์เชียร์ไฟแพ้เชียร์
ต้องย้าย section
ย้ายเดี๋ยวย้ายบางสลับ
พี่เอาศพไปหน่อยเอาศพไปหน่อยพี่
นับตัวก่อนนับตัวกี่เคส
ผมถือให้ผมถือให้ผมถือให้
มีคนมาเพิ่มอีกเนี่ย
กูนับได้13นะกูนับได้13กูนับได้13กูนับได้
เอ้มาร์คกลุ่มนี้
ที่เหลือหนีหมด
มาที่เดี๋ยวมันมีคนหนึ่งต่อมอเข้ามาไอ้
สี่งั้นก็เป็น14ตัวบั๊กอ่ะอีกคนนึงเขาตัวบั๊กเขาตัวบั๊กเขาตัวบั๊กรอ
พี่เฉินพี่ยายจะไปตรงหน้าทางของ
ให้ลันกาเลียปากถึงต้องไอ้ตักตั้งเอ้ยตักตั้งตักเอ้ยเอ้ยตัก
เพิ่มมันล็อก ทีนึงอีกทีนึง
เชียไฟแพ้แบบเชีย
ลงเองเฉย
ต้องผมว่าเป็นมามูน่าจะเอาตัวรอดดีกว่าปะ
ถ้ามึงลากเออกูว่าเก่งอ่ะอันนี้จริงๆลาก14เคสถ้าลากเออมากูชมว่าเก่งเลย
วอรถกูวอไว้รถกูวอไว้รถกู กูบอลที่มีวอไว้รถกูหน่อย
ใครไม่มีศพบ้างเอาจากกูไป
ศพไหนมีวอไว้รถกูศพไหนมีวอไว้รถพี่มา ไว้แปดศพขอแปดศพขอแปดศพไว้รถกูแปดศพไว้ตรงกูกูอยากจะเบ้กูไว้นะกูเตรียมตันสู้ต่อ
ผมแดงใครไม่มีศพบ้าง
ขอแปดศพขอแปดศพขอแปดศพถ้ามีวอด้วยยิ่งดีขอแปดศพถ้ามีวอด้วยยิ่งดีขอแปดศพ
ไม่มึงโง่
ถ้ามีวอด้วยเอามาปล้นเช็คก่อนได้ปล้นเช็คก่อนได้แปดศพ
ไอ้เขียวไอ้เขียว
โอเคโอเค
แต่ได้ข้าวไม่มีกุ้ง40 จานอ่ะ
ไอ้เขียวไหนวะไอ้เขียวอ่ะ
ครับพี่
เอาแล้วแปดศพพอบอกไปแค่แปดศพ
อันเดอร์
ศพนี้มีวอ
อันเดอร์
ศพนี้ที่พี่ถือมีวอ
อันเดอร์มากาเรียคนดูเปิดแชทเลยก็ได้ครับเปิดแชทเลยก็ได้
ขึ้นรถได้นะ
ที่แบบพวกมึงใครต้องเติมของอะไรไหม ต้องมันเผื่อไฟต่อนะพี่เอาที่พี่ใครเอายาวิ่งมาที่กู วออยู่
หรอยาวิ่งกูแบ่งได้
พี่เบื่อด้วยเซตี้พี่เบื่อด้วย
ยาวิ่งกูแบ่งได้ใครไม่เอา
อย่างละ10
ตรงรถตรงกูเนี่ยใครจะเอายาวิ่งแบ่งกูได้
160 160
10 ศพเพื่อน10 ศพ
มีนะก็ถุงห่อ
โอ้ไอ้เหี้ย10 ศพ
เก่งมากเก่งมาก
ต่ออะไร
ต่ออะไรพี่
74 74
เหี้ยลากเออกูว่าโหดจัด
ยาวิ่งถุงห่อแบ่งได้นะใครจะเอากู
ข้าวหน่อยเอ้ยน้องใครมาเอาข้าวดิ
ไอเหลี่ยมมาไอเหลี่ยมมา
ยาวิ่งถุงห่อกูแบ่งได้ใครจะเอา
ไม่ได้ต้องมีปืนว่ะ
เอาไปคนละ10 อันไม่มีข้าว40 จานอ่ะ
เปิดแชทอะไรก็ได้ครับ
เอาเนื้อไปขายป่ะ
ผม4 นาทีปั่นอโนได้
เปิดยังอ่ะแชทพิมพ์ได้ปะ
เอาไปเลยเอาไปเลยพี่แมวพี่แมว
เออพี่เต็มใจเดี๋ยวไฟใหญ่แล้วนะ
มีใครเอาปะ10 อันเลขอะไรใครยังไม่ได้ก็แบบ
หน่วงเหรอเมืองหน่วงเหรอ
เปลี่ยนละ
เหมือนจะหน่วงนิดหน่อยนะพี่
ของก็
ไม่ผมต้องไปพาผม
เมื่อกี้ไปลื้อแม่งอย่างมัน
ฮัลโหลเปิดดาบเปิดหน่อยดาบ
เอาหมดอ่ะมันมีประมาณ20อ่ะ
กับกูเตรียมรอไฟ
เอาให้วอลอุ้มได้แล้วก็ผม
ให้วอลงั้นผมไปพาก่อนนะ
พี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นตัวนี้บั
ฟังอยู่ก่อนอยู่ก่อนฟัง
ถ่ายรูปเก็บไว้ดีกว่า เอาไว้ลงรอ story
ยังไงตัวนี้ว่าไง
ตัวบั๊กอยู่เนี่ยตัวเนี้ยตัวบั๊ก
อ๋อเขาตัวบั๊กเขาตัวบั๊กคนนึง
มีใครเอาไปใส่กับปะ
สับพี่ขับเป็นปลดรถ
เดี๋ยวคน อะไรนะ
มีเฮ้ยมีเขาตัวบั๊กคนนึงอ่ะที่เขาตายอ่ะตัวมันบั๊กอ่ะ
เอาไว้เป้ส่งได้
ยังไง
เดี๋ยวนายกมาส่งเดี๋ยวนายกมาส่ง
โอเคต้องให้เขาตอมอครับ ไม่คนนี้เขาตัวบั๊กอ่ะต้องให้เขาตอมอก่อน
ฮัลโหลไอเหลี่ยมอยู่ไหน
คนนี้ป่ะคนนี้ใช่ไหม
ไอเหลี่ยมที่ไอเหลี่ยม
พี่เขาตัวบั๊กคนเนี้ย
ตอมอหน่อยครับหัวหมา
เนี่ยเรามา
คนยังเหมือนกันไม่ต้องก็ได้
ไม่มีถุงเขาถุงมาดิ
ไม่ปิด
พี่โดบอกให้นี่
เปิดแชทหน่อยดาบเปิดอ่ะ คนดูพิมพ์ได้ปะ ไอ้เหี้ยมันเปิดยังไงเปิดไม่เป็นอ่ะไอ้เชี่ย ทำไงอ่ะ เปิดปิด
มึงเจ็บตัวไฟใหญ่ด้วยมึงเจ็บตัวไฟใหญ่ด้วยที่หัวกูกลุ่มใหญ่เราไฟใหญ่ด้วย
โอเคปิดละ
ใช่ใช่ดำต้องอยู่กับกู ไม่งั้นกูคนเดียวไม่ไหว ได้กูจะใจคนอุ้มใจคนอุ้มใจคนอุ้มเสร็จหมดแล้วเพื่อนใจคนอุ้มเสร็จหมดแล้วใจห่อแล้วบอก
เฮ้ยไปข้างบนไปเมืองบน
เฮ้ยฟังจะอุ้มเมืองบนนะ เฮ้ยพวกเราจะอุ้มเมืองบนนะคุยก่อนกลุ่มใหญ่ไปด้วยกันนะกลุ่มใหญ่ไปด้วยกันนะ
เป็นล้านเป็นล้านเป็นล้านพี่เคยขายไป เฮ้ยของน้าหน้าดิของน้าหน้า พี่เคยได้กล่อง
เนี่ยที่พี่ไม่ต้องไป
4 5 6 กล่อง 3-4 ล้านอ่ะ
ใครมีถุงบอกนะ
เออกระสุนไงเป๋า แต่กัน
ปัดเราแปดแตกเปีย
พร้อมหมดแล้วเจ็บตัวเจ็บตัวห่อเจ็บตัวห่อเจ็บตัวห่อหนึ่งสองสามห่อเลยเพื่อน ห่อเลยห่อเลยฟังเล่นเมืองบนกลุ่มใหญ่เล่นเมืองบนสติ๊กกับกูไว้นะรอเล่นกับกู เล่นกับกูรอเล่นกับกู เออรอเล่นกับกูพวกมึงรอเล่นกับกู
อย่าไปเครียด ข้อถูกใจให้นั่นเลยครับ
นอกเมืองนอกเมืองเมืองบนเมืองบนคุยแล้วอุ้มเมืองบนเอาเนี่ยเขาตัวบักมาแล้ว เออแทงเขาหน่อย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 
แหม่มเทคนิคเขามันมีคนมาเมนชื่อพี่ใน
ไม่มันต้องแทงใหม่มันต้องแทงใหม่
มันตั้งชื่อแม่พี่ว่าแหม่มเทคนิคโคราช
อยู่บนหัวสองลำเลยพี่ใครอุ้มดูฮอนะใครอุ้มดูฮอนะ
เบห่อเลยเบห่อเลยครับเบห่อเลย
ตอนนี้เราเดินทางมาทั้งหมด 6.17% แล้วครับ
คนอุ้มคุยว่าจะเล่นเมืองบนนี่คนอุ้มคุยว่าจะเล่นเมืองบนเลยพี่
ขวาอันนี้ขวาหลังไหมสตรอเบอรี่
รอ
ต้องมียาวิ่ง
ตำรวจจะมาแล้ว
ไม่ใช่บอลเลอร์ไม่ใช่
มึงวนมูฟ
เฮ้ยอย่าไปเติมน้ำมันปั๊มนั้นใครเข้าไปอ่ะอย่าเข้าไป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 
เอาออกมาแล้วพาไป
อย่าเข้าไป
ไม่ต้องหงุดหงิดไม่ต้องหงุดหงิด
ปั๊มนี้มันชอบเป็นอย่างเงี้ยพี่
เอานอกเมืองไง
ไฟนี้ผมต้อง
หมอเดี๋ยวมามันตามนะมันตามนะกลับบ้านกลับมาทางบ้าน
ไอ้ฟังกูเปลี่ยนฟังกูดูรถกูเป็นหลักนะดูรถกูเป็นหลักโอเคป่ะดูที่รถกูเป็นหลักนะกูเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะที่ไม่ใช่อุ้มมันไม่ต้องสนใจเลยเดี๋ยวไอ้วอลไปเล่นเอง
พี่เฉินว่างไหมพี่เฉิน
ว่างขึ้นได้มา ขึ้นมา
ตัวพี่ พี่เฉินพี่เห็นตัวที่ผม
พี่เฟลส่งให้กิวขึ้นรถผมมาดิพี่เฟลส่งให้รถกิวขึ้นรถผมมา
โอเคมัน
กิวขึ้นมา
ตำรวจมาขับไปแล้วต้องไปกว่านี้ไปกว่านี้ไปกว่านี้
ไปเพื่อนไปต้องไปได้แล้ว
ไปค่อยๆไปค่อยๆไปอย่าชนกันเองค่อยๆไปไม่ต้องรีบเลยไปเป็นกลุ่ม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 อย่าชนกันเองไปเป็นง่ายอย่างเงี้ย เพื่อนตีตำรวจอยู่ตอนนี้ตำรวจตายเยอะตำรวจตายเยอะตำรวจตายเยอะพี่ตำรวจตายเยอะพี่ตำรวจตายเยอะ
มันเรียกแก๊งในบ้าน
ตำรวจตายเยอะมากพี่เล่นตรงนี้ก่อนได้พี่ตำรวจตายเยอะพี่ ตำรวจตายเยอะฮัลโหล
เกมนะ
กลับมาเล่นแถวนี้ได้พี่ฮัลโหล
มึงเอา safe ไหมล่ะมันก็ไม่มีอะไรหรอกถูกไหมล่ะไม่ของในตัวเราอีกอ่ะ
บอกว่ามันเตรียมตอนนะพี่
พี่เฉินสั่งซ่อมรถด้วยพี่
มันเข้าวอลด้วยเข้าวอลแล้วเนี่ยมันเรียก
ปิดตรงนี้
เลยแบบ ว่าแม่งไม่มีที่อะไรหรอก
มาตีหน่อยมาตีหน่อยตรงเนี้ย
โซมาซ้ำหน่อยโซเพื่อนตรงนี้เพื่อน ตรงหิน
ฮัลโหลแล้วพี่ทำให้ล้อของ
หรอ
นอกจากไอ้ตรงโชว์รวมอ่ะมันมีตรงไหนแบบบึ้มบ้ามสัมเบ้ไหม
ให้ปักซัมโมวะ
เฮ้ย
ผมอยู่ตำรวจพี่ตำรวจพี่ตำรวจเห็นเรา
ยิงอยู่ลวงค่าหน่อยตามเสียง
ตามเสียงเว้ยตามเสียงหน่อยตามเสียงหน่อยตามเสียงหน่อยเห็นแล้วเห็นแล้วเออเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
ถึงมีให้หมดแล้วจับผู้เล่น
ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้
ดูดีๆนะดูดี
เฮ้ยกูโดนยิงนะ
1,500 วิกี่นาทีอ่ะทันปะ ฮะ
กายระวังนะกายคนเดียวนะกาย
เข้าตรงกลางผมเข้าตรงกลางผมเข้าตรงกลางผมเข้าตรงกลางพี่ ผมเข้าตรงกลาง
ล้มอยู่นะข้างๆเลยเกียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่จ่าย
เออไม่ตรงกูเยอะตรงกูเยอะ
ยิงยังหน่อยยิงยังยิงยังห่อหน่อยยิงยังศพ
เข้าตรงกลางผมต้องเข้าตรงกลาง
ไอ้สโมกเป็นไงบ้างพี่
มาละ ไอ้รถ กูเองคันนี้แล้วกูนี่ว่ะ
สั่ง โอเคครับได้ครับ
พี่อย่าไปฟังมันปั่นนะมันปั่นนะพวกพี่นี่ปั่นนะอย่าฟังเยอะนะ
มันเป็นรายบุคคลไหม ผมเป็นรายบุคคลหรือเป็นบ้านอ๋อรายบ้าน เนาะ
โดนแบงก์ก็หมัด
อยู่
ไม่อยากโดนกูไม่อยากโดนกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
รถหนึ่งติ๊กเอ้ยยังดีว่ะเดี๋ยวไปใช้บ้างดีกว่าหนึ่งติ๊ก ต่อ800,000ขาดคนหนึ่งใช่ป่ะ ขาดคนหนึ่งก็คือหนึ่งติ๊กอ่ะไอ้นี่ก็อย่างดี
เล่นจุบหน่อย
ลูกตาย
ไปกระชุบ
เฮ้ยมึงต้องเอาตำรวจลงรถนะเว้ยมันไม่
ไม่ได้หลง
เราไปทำคดีนะเว้ย
ไม่ได้หลงไป
ไม่เอาเกม
ตายไม่ได้หนู
คาเราขึ้นรถไปทำคดี คาเราอุ้มคาเราอุ้มออกดูไว้คาเราอุ้มออก
มันรออยู่แล้ว
ชุบอีก หน่วยงานรีบเพื่อนรีบเพื่อน
ไว้ชุบเพื่อนชุบดับชุบกันชุบ
เฮ้ยพี่เหมือน ล่างเนินใครพี่ใช่เขาเอาเพื่อนเราไปปะ
ตรงไหน
ล่างเนินซ้ายเนี่ยซ้ายเนี่ยพี่ อ๋อตำรวจ
กูจัดการให้กูจัดการให้กูจัดการให้
แบ่งเอาไปทำคดีนะ
เพื่อนเราเล่นอยู่นะพี่ข้างล่าง
ข้าหน้าศพออกเพื่อนดูไว้ข้าหน้าศพออกดูไว้ข้าหน้าศพออก
ไว้หลังเลยนะ
มีนาโนพี่คันนี้
มึงลองไปดิเดี๋ยวพี่ขับบนรถให้ พี่
เด็กคันที่มีหอ
ไปพี่ล่วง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 แหวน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 พี่ล่วงพี่ตกแหวนตกแหวน
มันชนพี่ดอผมโดนชนผมโดนชน
วันนี้อยากกินผัดมาม่า
เอาเลยเอาเลย ดึงหน่อยดึงหน่อย
คือรถ
เวลากินผัดมาม่าพี่บางทีพี่ไม่ชอบใส่เครื่องแบบกินแล้วก็ใส่พวกพริกเอาน้ำตาล แล้วก็น้ำปลา นี่คนในแลนด์นั่นด้วยเหรอ ผัดมาม่าคือ พี่จะทำแบบนี้ มาแต่แบบพี่ทำให้ ตอนนี้มึงลงไปมึงล่ำกันเลย ไม่ขึ้น
เกี้ยวเอาพี่เจิญหน่อยเกี้ยวเอาพี่เจิญหน่อย
รีบไปเติมบนถนนไปเติมบนถนนรีบไปเติมบนถนน ไปเติมบนถนน
เขาลีข้างล่างนะเขาลีข้างล่างนะตำรวจ
พี่ตำรวจรีบไปเติมบนถนน
ตำรวจเรียข้างล่างกัน
ถนนแข่งไว้พี่บนถนนแข่งไว้นะแข่งไว้นะริมทะเลกำลังมาเติมริมทะเลกำลังมาเติม
พี่ก๊อตอยู่ไหนอะพี่ก๊อตอยู่ไหนอะไม่รู้พี่เจอพี่ก๊อตไหม
สุนจัด
ตันรอแป๊บ ไป
เข้าบ้านอยู่เข้าบ้าน ไปอ่ะไปเกมอ่ะเนาะ
อย่าใครออกเบรกเพื่อนหน่อย
เฮ้ยเมื่อวานนี้เหมือน
เลยเดี๋ยวผมยิงให้
ชุบเลยชุบมาตรงนี้เลียมมาปิด
พี่ตันกันเพื่อนหน่อยพี่ตัน
แค่นี้มาเชยอีกวันแล้วครับ
พี่บอกตรงนั้นชุบไปชุบเลยพี่บอก
ได้กายากันตันมาสอง
มีเพิ่มมีหน่อยเขาจะหมดแล้วพี่
เยอะ
คิดหน่อยคิดหน่อยเอาคิดหน่อย เร็วขึ้นเอาคิดหน่อย
เขาชุบนะเขาชุบนะเหลี่ยมเขาชุบอยู่เหลี่ยม
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเลย บนถนนบนถนนมาเลยบนถนนเร็ว
สวย
อยู่ครับอยู่มาม่าคือขึ้นคุณจะรู้ว่าเอ้ามึงถามคนดูดิว่าขึ้นจริงไหม มึงถามคนดูดูก็ได้ว่าขึ้นจริงไหมดูกล่องจริงไหม
ใช่มันต้องมาหมดอ่ะ พร้อมเลย
ซ่อมเหลือไหมครับพี่
ไปครบไปหน่อยไป
ไอ้กูต้องไปหาเพื่อนแหกคุกนะกูบอกก่อน ไปมา
พี่ก๊อตไปไหนอะพี่ก๊อตไปไหนอะเขียว
พี่ก๊อตตก
เรื่องกี้ไม่ได้
คุกเขา จะไม่หมดตัว ลงไปลงไป
ชิบหายละพี่เอ้ยพี่ก๊อตล็อกรถว่ะ
สวยแล้วเฮ้ยพี่บอกพี่เฉินได้ปะ พี่การขึ้นผมก่อนขึ้นผมก่อน
พี่เขียวขึ้นไปก่อนเขียว
โอ้ทุลักทุเลชิบหาย
ขึ้นเขาเลยขึ้นเขาเลยขึ้นเขาขึ้นเขาข้างล่างไม่ไหวขึ้นเขาอย่างเดียวไป
พี่โทรบอกได้ปะ โทรบอกใครก็ได้
ขับไปก่อนขับไปก่อนขับไปก่อน
โย่ โย่บัดดี้คอมโบโบ
ได้เยอะไป
เฮ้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 ฮึบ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 เฮ้จับ จับฮึบฮึบ
ลงน้ำลงน้ำ
ฮึบจับเฮ้ จักรยาซาโรคาตากาฟอโห ฮึบฮึบ
ได้นะ
ฮึบฮึบฮึบ
ดันไว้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 
ฮึบโซวานาบิโนโกบานาบิโนโกซานาบิโนโก เอ้า
น้องชาย
เย้ตอนนั้นน้องชาย เปิดเพลงปลุกกำลังใจตัวเอง
เลี้ยวไม่ได้
ค่อยๆค่อย
สวยบูสวยเพื่อน สวยเพื่อน สวยเพื่อน ไปแล้ว
เฮ้ย
มันโดนอย่างนั้น
ไป
กลับสู่ทะเล
มันไม่ไหวหรอกมันโดนเยอะตำรวจอีกตำรวจอีกคนดูจะให้ผมไปเกม
ไปยอมให้ตำรวจจับไป
ไอ้เวท แสง
ห่ออยู่ไหนวะพี่ไม่เห็นห่อวะเจอ
พวกมันมา
เจอพี่
เยอะป่ะดูดิ
ไม่เอาขึ้น
เออดีพี่ออกมาก่อนมันเกมร้อยอยู่แล้วเนาะถ้าแบบเข้าไปช่วยอ่ะ ตำรวจยิงตกรถอีก
เฮ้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 
ต้องฝั่งยูสิบกับนั่งผมแดง
เพื่อนเป็นการโลเมื่อกี้นี่ฮะซึ่งกระโดดยิงรถจะดี